สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปนะครับการทำเว็บแอปนะครับแสดงใบเสร็จรับเงินออนไลน์นะครับไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อยอดนะครับ ถ้าอยากทำปุ่มพิมพ์นะครับ อาจจะปริ้นออกเครื่องพิมพ์หรือว่าปริ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เราจะเพิ่มคำสั่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเพิ่มเติมในคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ เราจะมาสร้างปุ่มสำหรับพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ผมก็จะมานะครับทำต่อจาก slash table นี้นะครับ ก็จะสร้าง div ขึ้นมาก่อนนะครับ div แล้วก็นะครับ slash div นะครับ เป็นสร้างกล่องขึ้นมา หนึ่ง กล่องนะครับ จากนั้นกล่องนี้ผมก็จะใส่ class นะครับ ให้เป็น text ขีด center นะครับ เพื่อให้อะไรก็ตามที่อยู่ในกล่องนี้ มันอยู่ตรงกลางจอนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วในกล่องนี้นะครับ เราก็จะสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็น button ไปเลยนะครับ button slash button นะครับ สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อปุ่มลงไปตรงกลางนี้นะครับ ชื่อปุ่มนะครับ ผมจะตั้งชื่อพิมพ์ใบเสร็จก็แล้วกันนะครับ พิมพ์ใบเสร็จแบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อให้ปุ่มสวยงามนะครับ เราก็ใส่คลาสเข้าไปนะครับใส่ ไอ ดี ก่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี นะครับ เพื่อการใช้งานเรียกใช้งานปุ่มนี้ก็จะง่ายนะครับ ไอ ดี ผมจะตั้งชื่อเป็น btn ขีด print นะครับ btn ขีด print เสร็จแล้วก็ใส่คลาสให้ปุ่มสวยงามนะครับ คลาสก็จะเป็นคลาส btn นะครับวรรค btn ขีด primary นะครับ เป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็นะครับความกว้างของปุ่มก็คือ W ห้าสิบ กว้างความความกว้างของปุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ดูซิว่าปุ่มมันโชว์หรือยังนะครับ แล้วก็นะครับบันทึกแล้วก็มา refresh ดูนะครับดูซิว่าจะมีปุ่มโชว์ขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจอกำลัง refresh หน้าจอแป๊บหนึ่งครับ เน็ตเน็ตรู้สึกจะช้านิดอ่ามาแล้วนะครับเนี่ยนะครับปุ่มพิมพ์ใบเสร็จนะครับ โชว์ปุ่มขึ้นมาเรียบร้อย ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ปุ่มแล้วนะครับทำยังไงเวลาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ จะให้มันเปิดหน้าต่างสำหรับปริ้นนะครับ หรือว่าทำเป็น พี ดี เอฟ ขึ้นมาได้นะครับ เราก็เพิ่มคำสั่งเลยนะครับ ต่อจากคลาสนะครับอ่าเราเคาะวรรคขึ้นมานะครับ ก็เป็น on click on click เมื่อมีการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า window นะครับ window print นะครับ print แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ มันเป็นฟังก์ชันสำหรับ print นะครับ on click เท่ากับ window print นะครับอ่ะกดปุ่มบันทึกครับ เสร็จแล้วก็มา refresh ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาทดสอบคลิกพิมพ์ดูนะครับอ่ะจากนั้นลองคลิกพิมพ์ใบเสร็จขึ้นมาครับ นี่นะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นะครับ หรือว่าเลือกเครื่องพิมพ์ แล้วก็กดพิมพ์ออกไปได้เลยนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้เกิดขึ้นคือนะครับ มันจะมีปุ่มนะครับ ปุ่มที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ติดไปกับหน้านี้ไปด้วย เราจะต้องซ่อนปุ่มไว้นะครับ วิธีการสร้างซ่อนปุ่มนี้ทำยังไงอ่ะนะครับ เราก็นะครับจะเอา ไอ ดี ของปุ่มนี้ไปซ่อนนะครับ ผมก็จะ copy ไอ ดี นี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่นะครับ style slash style นะครับ อันนี้เป็น ซี เอส เอส นะครับ style slash style นะครับ แล้วผมก็นะครับเคาะ enter ลงมา แล้วพิมพ์ at ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ media นะครับ M E D I A at media อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วรรค print นะครับ P R I N T จากนั้นนะครับ ปีกาเปิดปิดนะครับเคาะ enter ลงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับในในปีกาเปิดปิดนี้นะครับ เราก็เรียกนะครับ ใส่เครื่องหมาย sharp ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ control V นะครับ อ้างถึง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของปุ่มนี้ก็คือเราตั้งชื่อว่า ไอ ดี นะครับ เวลาที่เราอ้าง ไอ ดี ของปุ่มนะครับ เวลามาเขียนที่ ซี เอส เอส เนี่ยเราจะใช้เครื่องหมาย sharp นะครับ ถ้าเป็นคลาสก็จะใช้จุดนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับคำสั่งที่เราจะใส่เข้าไปในนี้ก็คือนะครับ display นะครับ display display ที่แปลว่าแสดงนะครับ ตามด้วย colon นะฮะแล้วก็ none none นะฮะแล้วก็ semicolon โอเคนะครับ display none นะครับ แปลว่าซ่อนนะครับ การซ่อนปุ่มที่มี ไอ ดี ชื่อว่า btn print นั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เรามา refresh หน้าจอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบพิมพ์ใบเสร็จดูนะครับ อ้าว เรียบร้อยครับ ปุ่มถูกซ่อนหรือว่าหายไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดปุ่มบันทึกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ไม่มีปุ่มนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟล์นะครับ หลังจากที่บันทึกเป็น พี ดี เอฟ แล้วดูสินะครับ หน้าตานะครับ จะได้ออกมาอย่างไรนะครับเนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวย่อไซส์ลงมานี่ครับก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ปริ้นไว้หรือจะปริ้นออก paper ก็ได้เลยนะครับ นี่คือการต่อยอดนะครับสำหรับโปรเจกต์ปริ้นใบเสร็จนะครับ จากหน้าจอหน้าเว็บได้เลยแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ